ห้องรับแขกกระจกใสดูโปร่งแต่ไม่มีความเป็นส่วนตัว บางครั้งเราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวบ้าง โดยไม่ต้องติดม่านหนาๆ ให้เสียบรรยากาศ ฟิล์มไฟฟ้าหรือ InHouse Smart Film เทคโนโลยีที่ช่วยให้คุณเปิดปิดความเป็นส่วนตัวได้แค่ปลายนิ้ว เปิดเมื่ออยากโชว์ความโปร่ง สว่างดูกว้าง ปิดเมื่อมีแขก มีญาติ หรือต้องการนั่งพักแบบไม่อยากให้ใครมองเข้ามา ไม่ต้องซักทำความสะอาดฝุ่นให้ยุ่งยากเหมือนผ้าม่าน ใช้งานได้ทั้งรีโมท มือถือ และระบบสมาร์ทโฮม แบ่งกั้นโซนได้ตามความต้องการ เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่เป็นภูมิแพ้ เพราะฟิล์มไฟฟ้าไม่เป็นแหล่งสะสมของฝุ่นเหมือนผ้าม่าน บ้านยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องเลือกแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ฟิล์มไฟฟ้าหรือ InHouse Smart Film ให้คุณได้ทุกความต้องการ เพิ่มความหรูหรา ปลอดภัย สวยงาม และความคุ้มค่าในระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหาโซลูชันที่ผสมผสานทั้งดีไซน์ ความสะดวก และความปลอดภัย InHouse Smart Film คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างครบถ้วน เพราะพื้นที่ที่เราใช้งานบ่อยที่สุดก็สมควรได้รับความใส่ใจที่สุดเช่นกัน สนใจปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลทักแชทหาเราได้เลยนะคะ InHouse เรายินดีให้บริการค่ะ